สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ที่ช่อง Songsri Studios กับผมช่างนุ วันนี้เราจะมาดูวิธีการแก้ ภาษาต่างดาวในโปรแกรมคาราโอเกะหรือโปรแกรมต่างๆนะครับ ภาษาต่างดาวล้วนๆโอเค สาเหตุมาจากฟอนต์ครับ เราก็จะมาโหลดโปรแกรมที่จะมาแก้ภาษาต่างดาวใน Windows สิบ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้ผมได้ทำขึ้นมาเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหานี้โดยเฉพาะนะครับ อ่ะ ไปดูที่ลิงก์กันเลยครับนี่นะครับ ลิงก์เดี๋ยวผมจะฝากไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ที่คอมเมนต์ ฝากลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ ลิงก์ก็ Enter ไปเลยนะครับ วิธีดาวน์โหลดครับผมรอสักครู่ครับ อันนี้เราบล็อกเลยก็ได้ครับ บล็อกการแจ้งเตือน โอเคครับ กดข้ามเลยครับพอมาหน้านี้ต้องอนุญาตนะครับ ต้องคลิกที่เอาโลเพื่อดำเนินการต่อครับ คลิกที่อนุญาต โอเค มายังหน้าบล็อกของผมแล้วนะครับ เลื่อนลงมาสุดท้าย ที่ดาวน์โหลดที่นี่เลยนะครับ ท้ายสุดของบล็อกจะมีปุ่มให้ดาวน์โหลด หรือจะคลิกตรงที่ชื่อโปรแกรมเลยก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้ครับ ทำการปิดการแจ้งเตือนได้ครับ มาที่ การแจ้งเตือน โอเค กดข้ามอีกครั้งครับ อนุญาตเหมือนเดิมครับ อ่าถึงหน้าดาวน์โหลดแล้ว โอเคครับ คลิกที่ดาวปุ่มดาวน์โหลดของ Google เอิบมาแล้ว อ่าผมได้ดาวน์โหลดมาตัวหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ผมจะเป็นทำเป็นการสาธิตให้ดู โอเค ให้เราทำการแตกไฟล์ออกเลยนะครับ ครับผม คลิกขวาแล้วก็ extract here โอเคครับ เดี๋ยวมันคลิก คลิกปุ่มรันแค่ปุ่มเดียวครับผม ปุ๊บ อ่าเดี๋ยวเอาใหม่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เราตอนเราจะรันโปรแกรม โปรแกรมนี้เราต้องคลิกขวา ปุ๊บ แล้วก็ run as administrator นะครับ โอเคครับผม โอเค จบแล้ว ทำการปิดเครื่องแล้วก็รีสตาร์ทใหม่ครั้งหนึ่งครับ แล้วเราก็เข้าดูโปรแกรมคาราโอเกะหรือว่าโปรแกรมที่มันมีปัญหาเกี่ยวกับ ตัวหนังสือต่างๆ ที่เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หลังจากที่เราสตาร์ท รีสตาร์ทเครื่องกลับคืนมาแล้วเราก็มาลองเปิดโปรแกรมที่มีปัญหาดูนะครับ ว่าเราจะ สามารถ แก้ไขได้ไหม ตัวหนังสือมันจะกลับมาเป็นตัวหนังสือฟอนต์ไทย สวยๆได้ไหมอ้าวครับ ได้เลยนะครับงานนี้ โอเคครับ แท็บต่างๆ ก็เป็นภาษาไทยอย่างดี โอเคครับ แต่ตัวโปรแกรมโปรแกรมนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำการลิเตอร์หรือว่าใช้งานสักทีเลยนะครับ พิมพ์ภาษาไทยก็ได้ โอเคครับ พิมพ์ภาษาไทยได้ช้าหน่อย ถือว่าโปรแกรมทำงานได้แต่ยังทางยังไม่มีการตั้งค่านะครับ โปรแกรมนี้ผมเพิ่งโหลดมาลองใช้ดูครับ โอเค ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม